โอ้โห คนเขมรนี่เป็นเดือดเป็นร้อนกันทั้งประเทศเลยนะครับ เมื่อล่าสุดมีการตั้งคำถามจากกระทรวงต่างประเทศของเวียดนามว่า ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่แปลก มีโรงเรียนสอนภาษาจีนอยู่เต็มประเทศ คนเขมรกลับไม่เป็นเดือดเป็นร้อน แต่พอมีข่าวว่ากำลังจะเปิดสอนภาษาเวียดนามที่กัมพูชาทำไมคนเขมรจะต้องออกมาดิ้นกันพล่านกันทั้งประเทศด้วย ไม่เข้าใจ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจ มาฝากทุกๆคนกันด้วยนะ ถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอน ซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับ ซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบ เอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะ นอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆ ส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ 1-2 ใบนะจ๊ะ ย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอน1ใบแถมหมอนข้างกันไปเลย ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าต้องขอท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าประมาณสัก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปิดเผยจากสื่อกัมพูชารวมถึงสื่อเวียดนามเอาไว้เหมือนกันเดะเลยนะครับ ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีการเยือนของกษัตริย์กัมพูชาก็คือณโรดมสีหมุนีนะครับ โดยเขาเนี่ยเดินทางไปพบกับนายกรัฐมนตรีของเวียดนาม ส่วนเรื่องที่ทั้งคู่จะต้องเดินทางมาพบกันเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเพราะทั้งสองมีความคิดเห็นตรงกันว่าประเทศกัมพูชา ควรที่จะมีการเปิดสอนภาษาเวียดนามที่กัมพูชานะครับ สาเหตุเพราะอนาคตต้องการที่จะให้คนกัมพูชานั้นอ่านออกเขียนได้ภาษาเวียดนาม เนื่องจากในตอนนี้คนเวียดนามนั้นอาศัยอยู่ในกัมพูชาเต็มไปหมด และคนเขมรก็มักจะโดนคนเวียดนามนี่แหละเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ เพราะไม่ค่อยเข้าใจภาษาเวียดนามเวลาทำธุรกิจธุรกรรม หรือว่าเวลาซื้อขายของอะไรกันแบบนี้นะครับ ก็คือจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นแหละ ก็เลยอยากจะให้มีโรงเรียนสอนภาษาเวียดนามเกิดขึ้นในกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้นะครับทันทีที่มีข่าวออกมาคนเขมรก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่พอใจกันทั้งประเทศว่าเอ้าอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆกัมพูชาจะต้องมีการเปิดสอนภาษาเวียดนามด้วย เราไม่ต้องการเรียนภาษาเวียดนาม พวกเวียดนามเนี่ยมันเป็นพวกโจร เป็นพวกที่ชอบขโมยที่ดินของเขมร แล้วทำไมกษัตริย์ของเราถึงต้องไปเห็นดีเห็นงามอะไรกับเรื่องนี้ด้วย ก็ออกมาสวดกันนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งทว่าล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนาม นางฟาร์มดูฮันเธอก็ไม่อยู่นิ่งเฉยแต่อย่างใดนะครับ โอ้โห อยากจะบอกว่านางฟาร์มดูฮันเนี่ยดูๆไปเธอก็แซบอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย เธอนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าคนเขมรเนี่ยเป็นอะไรกันไปหมด กับอีแค่จะเปิดโรงเรียนสอนภาษาเวียดนามทำไมต้องเดือดร้อนกันขนาดนี้ ตอนนี้เนี่ยมันมีโรงเรียนสอนภาษาจีนอยู่ในประเทศกัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมดทำไมคนเขมรถึงไม่ออกมาดิ้นแล้วที่จะเปิดสอนภาษาเวียดนามก็ไม่ได้เปิดสอนให้กับคนเขมรแต่อยากจะให้คนเวียดนามนี่แหละที่เข้ามาเรียนภาษาเวียดนามเพราะปัจจุบันนี้มีคนเวียดนามที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่กัมพูชาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วพวกเขาก็มีครอบครัวมีลูกซึ่งถ้าจะให้เยาวชนของเวียดนามที่เกิดในกัมพูชาเราต้องไปเรียนภาษากัมพูชามันก็ใช่เรื่องมันก็สมควรแล้วนี่ที่ต้องเปิดสอนโรงเรียนสอนภาษาเวียดนามมันก็ถูกต้องแล้วเพราะตามสถิติเนี่ยมีคนเวียดนามที่เกิดในกัมพูชาตั้งแต่ปี 1979 ยาวมาจนถึงณปัจจุบันนี้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วคนเวียดนามเหล่านั้นถ้าต้องการเรียนภาษาเวียดนามก็จำเป็นจะต้องเดินทางออกนอกประเทศหรือต้องเดินทางไปเรียนตามบางพื้นที่ที่เป็นชุมชนของคนเวียดนามซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเยาวชนเหล่านั้นดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุที่เห็นสมควรแล้วที่ทางเวียดนามควรจะมีการเปิดสอนภาษาที่กัมพูชาเพื่อที่จะเอาไว้รองรับเยาวชนของคนเวียดนามที่เกิดในกัมพูชาไม่ได้ต้องการให้คนเขมรนั้นเข้ามาเรียนภาษาเวียดนามแต่อย่างใดขอให้คนเขมรนั้นเข้าใจไว้ด้วยนางฟานดูฮันเธอก็บอกเอาไว้แบบนี้นะครับแน่นอนหลังจากที่มีการพูดของนางฟานดูฮันแบบนี้คนเขมรก็ออกมาลุกฮืออีกหนึ่งรอบในทันทีก็คือออกมาแสดงความไม่พอใจกันเต็มประเทศเหมือนเดิมเนื่องจากอย่างที่รู้ๆกันคือคนเขมรเขามักจะไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับ2ประเทศก็คือประเทศไทยและก็เวียดนามทั้งที่เอาตรงๆนะไทยกับเวียดนามเนี่ยแม่งโคตรช่วยเหลือกัมพูชามากที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับถึงจะไม่ได้ให้เงินกู้อะไรมากมายเหมือนกับจีนแต่ในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยโอ้โหพี่ไทยแล้วเนี่ยอุ้มกัมพูชาไม่รู้จะยังไงแล้วซึ่งก็รวมถึงประเทศเวียดนามด้วยเหมือนกันที่มีการทำการค้าทำการขายกับกัมพูชามาอย่างยาวนานคิดดูสิถ้าหากวันหนึ่งทางเวียดนามนั้นแบนกัมพูชาแล้วไทยเนี่ยก็แบนกัมพูชาอะไรมันจะเกิดขึ้นกับพวกเขาทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ฟังกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามนางฟานดูฮานออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าถ้าอยากสอนภาษาเวียดนามก็ให้ไปสอนที่อื่นไม่ต้องเข้ามาสอนที่ประเทศกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวียดนามหาเรื่องให้สถานทูตเวียดนามนั้นโดนเผาเหมือนกับสถานทูตไทยใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้เวียดนามมาสอนภาษาที่กัมพูชาถ้าใครอยากจะเรียนภาษาเวียดนามก็เดินทางไปเรียนเองที่โน่นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านิสัยของคนจีนมันไม่เหมือนกับคนเวียดนามไงคนจีนไม่เคยคิดจะปล้นแผ่นดินของเขมรแต่นิสัยของเวียดนามนั้นคือต้องการที่จะยึดที่ดินของเขมรอยู่ตลอดเวลาพวกแกมันคือโจรในประวัติศาสตร์ไม่มีคนเขมรคนไหนเชื่อใจคนเวียดนามมีแต่หมาเท่านั้นแหละที่จะเชื่อคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมเวียดนามถึงไม่มีการเปิดสอนภาษาเขมรล่ะทำไมถึงไม่มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ให้คนเวียดนามเรียนภาษาเขมรก่อนสิแล้วเราถึงจะพิจารณาเรียนภาษาเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเวียดนามไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนจีนคนจีนไม่เคยมีความคิดที่จะยึดที่ดินของกัมพูชาแต่เวียดนามพยายามยึดที่ดินของกัมพูชาอยู่ตลอดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคำพูดของเธอนั้นดูถูกคนเขมรมากจนเกินไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วคนเขมรที่เกิดในเวียดนามล่ะจะได้รับสิทธิ์ในการเรียนภาษาเขมรในประเทศเวียดนามบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพูดเอาเห็นแก่ได้แล้วเขมรตอนล่างล่ะช่วงที่อยู่ติดกับเวียดนามทำไมพวกเขาก็เป็นคนเขมรแท้ๆแต่ไม่ได้รับการอนุญาตให้เรียนภาษาเขมร เพราะมีแต่โรงเรียนสอนภาษาเวียดนามอยู่เต็มไปหมด แบบนี้มันหมายความว่าอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า พวกคุณก็นำคนเวียดนามของคุณกลับไปเรียนภาษาของคุณที่เวียดนามสิทำไมจะต้องมาเรียนภาษาของพวกคุณที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านางโตแซบสักวันหนึ่งอยากให้เขมรได้มีโอกาสเป็นผู้นำเวียดนามบ้างนะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในช่วงเขมรล่างมีโรงเรียนเปิดสอนภาษาเวียดนามเยอะแยะเต็มไปหมด มันก็มากเพียงพอที่จะให้คนเวียดนามที่เกิดในกัมพูชา เข้าไปเรียนที่นั่นกันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเปิดสอนให้มันมากไปกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามั่นใจมากๆว่าอนาคตหากเราขับไล่คนเวียดนามออกจากประเทศได้ เศรษฐกิจของกัมพูชาน่าจะดีกว่านี้มาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราเรียนภาษาจีนมันก็ถูกต้องแล้วนี่ เพราะภาษาจีนเป็นตลาดใหญ่มากๆ แล้วก็หางานทำได้ง่าย แต่ภาษาเวียดนามล่ะมีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องเรียน มีตลาดอะไรบ้างที่รับคนเขมรเข้าทำงาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมถึงไม่พาเยาวชนของพวกคุณกลับไปเรียนที่เวียดนามล่ะ จะมาเรียนทำไมที่เขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศจีนไม่เคยเอาที่ดินของกูไปเป็นของตัวเองโว้ย ชัดเจนหรือยัง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมากๆ อยากเปิดโรงเรียนสอนภาษาเวียดนามให้กับคนเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาได้เรียน แล้วทำไมไม่คิดจะเปิดสอนภาษากัมพูชาในเวียดนามบ้างล่ะ มัวแต่สั่งโน่นสั่งนี่ให้คนกัมพูชานั้นทำอย่างที่ตัวเองต้องการอยู่ฝ่ายเดียว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้เขมรตอนล่างก็ไม่ค่อยจะมีคนอยากเรียนภาษาเขมรแล้ว ขนาดคนเขมรเองยังเรียนภาษาเวียดนาม แล้วถ้าอนาคตมีการเปิดสอนภาษาเวียดนามในหลักสูตร แล้วสอนกันทั้งประเทศ เยาวชนเขมรจะไม่พูดภาษาเวียดนามกันทั้งประเทศเหรอ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็เป็นเอกฉันท์เลยก็ว่าได้นะ 100% คือคนเขมรไม่ต้องการที่จะให้มีการเปิดสอนภาษาเวียดนามในกัมพูชานะครับแม่แล้วที่ภาษาจีนกับภาษาไทยนี่ไม่มีปัญหานะ เปิดสอนก็ได้ตามปกติ แล้วก็มีการบอกด้วยนะครับว่าก็คนจีนเนี่ยไม่มีความคิดที่จะขโมยที่ดินในกัมพูชาไง โอ้โห นี่แสดงว่าคนเขมรเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ยว่าเขากำลังจะโดนจีนยึดที่ดินกันทั้งประเทศ ถ้าหาเงินจ่ายหนี้คนจีนเขาไม่ได้นะ แค่นี้ก็โดนจีนเนี่ยยึดที่กันค่อนประเทศแล้วยังไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวกันอีก ก็สมแล้วนะครับที่เขาบอกว่าเขมรยังไงก็คือเขมรไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบกันด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ